ผมพูดเสมอเนาะว่าคุณผู้ชมต้องเตรียม เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูเนาะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะ เอากระดาษปากกามาจดดู เอากระดาษปากกามาจด อันดับแรก คุณผู้ชมต้องเตรียมถุงขยะก่อน เนี่ยถุงขยะ หนึ่งถุงก็กว้างใหญ่เท่านี้ ใหญ่ไหม จุปริมาณได้วันสองวันสามวันได้เลย ถ้าอยู่คนเดียวหรืออยู่เป็นครอบครัวก็ขั้นต่ำเนาะ ถ้าอยู่แบบคนเดียวเนาะ คนถึง3คนแล้วกัน ต้องมี10หลอด10ถุง ถ้าอยู่3คนเนาะต้องมี10ถุง ถึง ถ้ามีเกิน3ถึง5 5คนหรือ7คน3ถึง7 1ถึง3ก่อน ต้องมี10ถุง แต่การอยู่รอดนี้อยู่ได้แค่7วันเนาะ อยู่ได้แค่7วันแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะอยู่ได้เกิน7วันหรือ1เดือน คุณผู้ชมจะต้องมีถึง30หลอด ถ้าคิดว่าจะอยู่อย่างนั้นนะ แต่เราเอาอยู่แบบ2อาทิตย์ก่อน เตรียมให้พร้อมนะ10หลอดเป็นอย่างต่ำสูงสุด30หลอดคือ30อัน30แท่ง ไม่ได้ให้เตรียมวันนี้นะ ทีเดียวไม่ใช่นะค่อยๆเตรียม ค่อยๆเตรียมตัว แต่เตรียมให้พร้อม ผมเนี่ยมีพร้อม อ่ะ10หลอดสูงสุด30หลอด นี่เฉพาะ7วันถึง1เดือน อันนี้ไว้สำหรับอะไร ไว้สำหรับทิ้งขยะ หรือขับถ่ายของเสียเช่นอึฉี่ก็ได้แต่ถ้าดีที่สุดฉี่ในขวดแต่ผู้หญิงบางทีฉี่ยากเนาะตัดก็ได้แต่ถ้าจะเอาตัวรอดก็ต้องยอมเนาะฉี่ในถุงหาที่ผูกให้ดีเรียบร้อยเนาะแต่จริงๆมันมีถูกผูกเชือกเรียกเชือกอยู่ในนี้อยู่อ่ะนี่นะ10หลอดสูงสุด30หลอดใช้ได้1อาทิตย์ถึง1เดือนคุณผู้ชมก็ไปคำนวณเองอันนี้ก็เหมือนกันผ้าเปียกยี่ห้อนี้ก็ได้ซื้อที่ร้านขายยาทั่วไปที่เป็นลดราคาเนาะถ้าพี่เชียงใหม่ก็ดาราเภสัชหรือสมศักดิ์ทยอยซื้อก็ได้นะครับ1อันนี้ไว้เช็ดมือเช็ดร่างกายเพื่อความสะอาดเนาะอันนี้ดูแลผู้ป่วยได้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ปลอดภัย หนึ่งอันมีหลายหนึ่งปึกมีหลายอันเนาะ ผมไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่ผมต้องการให้รู้ว่าผมใช้จริง นะอันนี้เนาะ อ่ะ คุณผู้ชมจะต้องมี ขั้นต่ำเนาะ7อัน 7อันเนาะ ถึง15อัน ถ้า7อัน1อาทิตย์7อัน1อาทิตย์ ฉะนั้นคุณผู้ชมก็เตรียมนี่10อัน นี่สำหรับ1อาทิตย์นะ7อัน แต่สูงสุด15อันนี้สูงสุด30สำหรับ30วันเรากำลังเตรียมของสำหรับ1อาทิตย์ถึง30วัน ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันอยากให้คุณผู้ชมให้ความสำคัญเรื่องของ oatmeal กับ oat bar ถ้าเป็น oat bar ยิ่งดี เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า oat bar เป็นไง oatmeal ผสมกับน้ำร้อนแต่ถ้าเราไม่มีน้ำร้อนใช้น้ำเปล่าได้ คนๆให้เข้ากันปล่อยทิ้งไว้สักพักแล้วก็กิน1มื้อ7ช้อนโต๊ะ ไม่เกิน8ช้อนโต๊ะ แล้วกินแค่มื้อเดียว นี่หมายถึงเรากำลังจะอยู่กับภัยพิบัตินะ แล้วก็ลดมื้ออาหารจากวันนี้เราเริ่มเตรียมตัวทานอาหารแค่3มื้อเหลือ2มื้อ2มื้อเหลือ1มื้อ และจะบอกคุณผู้ชมว่าผมทานมื้อเดียวมาตั้งแต่3ขวบ ปัจจุบันผมอายุ56ผมไม่ได้ขาดสารอาหารนะ จะบอกคุณผู้ชมก่อน ฉะนั้น จะต้องมีกี่กล่องนี่ยี่ห้อนี้เนาะ ไม่แพงเลย ราคาไม่แพง ฉะนั้นคุณผู้ชมอันนี้คือ7ช้อนโต๊ะ สูงสุด8ช้อนโต๊ะกินแค่มื้อเดียว กินเมื่อหิว คุณผู้ชมก็ กิน อันนี้ถ้า7วัน7วันเนาะก็2กล่อง2กระป๋อง แต่ถ้า30วัน10กระป๋อง จดไว้เลยเนาะ ฉะนั้นคุณผู้ชมเอาแบบขั้นต่ำก่อนได้คือ7วันอยู่รอดละ7วัน2กระป๋อง เดี๋ยวผมให้ดูโอ๊ตบาร์ เดี๋ยวให้ดูโอ๊ตบาร์ โอ๊ตบาร์นี่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับนี่เขาเรียกโอ๊ตบาร์ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ ปกติมันอยู่ได้เป็นปีเนาะเราก็ซื้อเราต้องดูวันหมดอายุด้วยนะครับ เนี่ยโอ๊ตบาร์ แล้วเราจะกินแค่ไหน ถ้ากินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกิน ถ้ากินเพื่ออยู่รอด ถ้าผมนะตัวผมเองแท่งเดียวผมอยู่ แล้ว แต่ถ้าคุณผู้ชมฝึกใหม่ๆก็อาจจะ2แท่งต่อวัน แต่กินแค่2แท่งเนาะ เมื่อไหร่ที่เราทำได้อย่างนั้นเพราะว่าเรา เราไม่ได้กิน3มื้อ ลดมื้ออาหารลง ถ้ากิน2แท่งก็7วันก็7 2 14ก็14แท่ง สูงสุด30วันก็คือ1เดือนใช่ไหม ก็3 2 6ก็60แท่ง มันขายที8อันนะต่อแพ็ค หรือ5อันต่อแพ็ค คุณผู้ชมก็คูณไป ก็4กล่อง5กล่อง6กล่องแค่นั้นเอง แล้วมันก็อยู่ได้ นี่คืออาหาร Kitchen Roll สำคัญมาก คุณผู้ชมไม่ต้องใช้อะไรมากเนาะ มี1แพ็ค ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ Scott ก็ได้แล้วแต่ มี1แพ็คต่อ1อาทิตย์ แต่ถ้ามี2แพ็ค3แพ็ค ก็แสดงว่า แต่ละ1อาทิตย์ ถ้ามี4แพ็คก็พอดี ก็สำหรับ1เดือน1แพ็คแพ็คใหญ่เนาะ ถ้าคุณผู้ชมแบบอ่ะอยากกินอะไรอร่อยๆก็ยี่ห้อนี้ก็ได้ กินก็2ชิ้นก็ได้อยู่หมัดแล้ว รุ่นเนี้ยของมาเลเซีย หอมอร่อย หอมเนยด้วย เนาะเก็บไว้ได้นาน เนี่ย รสส้มรสอะไรก็ได้ ถูกกว่าไทยด้วยซ้ำอันเนี้ย ไปหาซื้อได้เนาะ ผมไม่ได้เป็นตัวแทนใครเนาะ ก็เล่าให้ฟัง น้ำเหมือนกัน น้ำเป็นแพ็คใหญ่ นี่ น้ำปัจจุบันนี้เขามีราคาแบบเห็นไหม คริสตัล8แพ็คราคาถูก คุณผู้ชมต้องใช้น้ำแค่ เขาเรียกว่า วันละ2ขวดใหญ่ คูณจำนวนวันไปเลยถ้า7วันก็7 2 14ก็14ขวด ถูกไหมครับ ถ้า30วันนี่คือผมคูณแบบต่อคนนะ ยกเว้นกระดาษชำระหรือว่าถุงอันถุงนี้คือ3คนกับ7คน3คน1ถึง3 3ถึง5 3ถึง7คนอะไรเงี้ยก็ตามจำนวนที่บอกถ้าจดไม่ทันก็ดูย้อนหลัง แค่นี้ก็รอดตายแล้วสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือไฟฉาย ไฟฉายแค่นั้น แต่ไฟฉายของผมไม่เหมือนของคนอื่นนะ ของผมเป็นแค่แท่ง แท่งแค่นี้ครับ ส่องไฟได้3ประเภท แต่ผมซื้อที่ฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์ คุณผู้ชมซื้อยี่ห้อไหนก็ได้เนาะ ไฟหนึ่งเป็นไฟกระพริบเพื่อขอความช่วยเหลือ อีกไฟหนึ่งเป็นไฟเหมือนพวกสปอตไลท์ แค่นั้น อีกไฟหนึ่งเป็นไฟส่องทางปกติ แค่นั้น นี่คือไฟที่ผมใช้เนาะ ไฟฉาย